สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าไอ้หมอโรคจิตนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นได้ออกมาเสลอหาที่ยืนไม่เว้นวายครับท่านโดยบอกว่าที่ไม่ล็อกดาวน์นั้นเพราะว่ากลัวเงินภาษีอะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หมอโรคจิตออกมานั้นก็โดนทัวร์ลงครับท่านโดยสสดังข้องใจครับท่านหมอทวีศิลป์เผยเหตุไม่ล็อกดาวน์เพราะต้องการเยียวยานะครับท่านผู้ชมถามคนเดือดร้อนจะอยู่ยังไง ก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยได้บอกว่าถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์นั้นก็จะต้องใช้เงินภาษีในการเยียวยาอีกนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าน่าจะเปลี่ยนตัวเอาหมอที่เชี่ยวชาญลั่นเรื่องโรคระบาดมาดีกว่าเอาหมอโรคจิตแบบนี้มานะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นขวัญใจของไอ้พวกลอดช่องบ้าๆบอๆคอแตกอย่างชั่วนาตาปีนั้นโดยในตอนหนึ่งครับท่านก่อนที่มันจะโดนทัวร์ลงเมื่อวานนั้นว่าล็อกดาวน์นั้นหมายถึงว่าคำสั่งนี้จะกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจและรายได้ของทุกท่านต้องมีการเยียวยาซึ่งเป็นภาระของภาษีนะครับท่านผู้ชมของเงินทั้งประเทศนั้น ก็ภาษีที่พวกเราจ่ายไปนะครับท่านผู้ชมก็ไปส่งให้กับเงินเดือนในพวกส้นตีนส้นเบื้อกนี้ครับท่านก็ได้โดนเท่าพิภพนะครับท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อน่าจะใช่เท่าพิภพครับท่านสสกทมพรรคก้าวไกลก็ได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าโอ้โหหอกหักแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ครับท่านโดยมีอะไรไม่ออกนะครับท่านผู้ชมก็บอกนี้ได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านส่งอะไรเบื้อกตู่เลยไม่ใช่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ก็ยังออกมาหาที่เซิร์งไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยข่าวสดส่งเข้าประกวดประยุทธ์ครับท่านขอประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองถามกลับดูแค่ใส่หน้ากากทำกันได้หรือเปล่า โอ้ยควายเขาทำมาตั้งนานแล้วแม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เฮียนี้นั้นเข้ามาในการยึดอำนาจตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นก็รู้สึกว่าจะหาซีนไม่เว้นไวครับท่านแล้วก็เสียหายไปยังประเทศอังกฤษแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นโดยการที่บอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมายกหางกันอย่างชั่วนาตาปีไปเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีอังกฤษครับท่านเชอร์ชิลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถ้าเกิดเชอร์ชิลนั้นยังอยู่นั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่มีบรรดาพวกสลิมลอดช่องนั้นเอาไปเทียบกับตัวเองนะครับท่านโดยโอ้โหแม่มึงเอ้ยโดย4วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้หยุดทำงานมาโดยตลอด จึงต้องให้กำลังใจสบคและคนทำงานเขารวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านหน้าที่ไม่เพียงพออะไรวะเนี่ยโอ้ยเขียนยาวเป็นเลี้ยงความเลยอะไรของมันว่ายาวเหลือเกินนะครับท่าน โดยหลังจากที่ออกมานะครับท่านผู้ชมขอประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองถามกลับดูแค่ใส่หน้ากากทำก็ได้หรือเปล่าโอ้ยส้นตีนหรือเปล่าตามที่ประชาชนแจ้งเข้ามานั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่สถานการณ์เร่งด่วนที่แน่ใจแล้วนั้นตอนนี้เครื่องติดแล้วครับท่านเมื่อกี้มันสลุดสลวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางโดยด่วนอีกแล้วครับท่านแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะช้าไปแล้วหรือเปล่านั้นกทมเข้มแล้วนะครับท่านผู้ชมห้ามนั่งร้านกับข้าวร้านอาหารอะไรนั้น ระหว่าง1 ทุ่มถึง6 โมงเช้าครับท่านโดยด่วนกทมเข้มระหว่าง1 ทุ่มถึง6 โมงเช้างดกินข้าวนอกบ้านเริ่มวันพรุ่งนี้ครับท่านคือวันนี้วันที่4พรุ่งนี้ก็คือวันที่5นั้นห้ามนั่งระหว่าง1 ทุ่มถึง6 โมงเช้านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ทราบว่าถ้าผมไปแล้วผมไม่นั่งแต่ว่ายืนได้หรือเปล่านั้นเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ยืนนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวอีกอย่างที่ต้องจับตามองครับท่านคือวันนี้นั้นสถิติแบบ top form ไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับโควิดนั้นโดยศบคนะครับท่านนำโดยหมอโรคจิตครับท่านไม่ใช่หมายไม่ถึงด่านะครับท่านผมไม่ใช่ด่าหมอทวีศิลป์แต่อย่างใดแต่มันเป็นหมอจิตเวชจิตแพทย์อะไรนั่นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนแต่อันนี้ครับท่านผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้เลยคือวันที่4นี้ครับท่านพุ่งกระฉูด745รายแล้วก็โดนงาบไปแล้วนะครับท่านอีก1รายนั้นก็เป็นที่จับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่าอีกในวัน2วันนี้จะเกิดปรากฏการณ์ทะลุพันขึ้นมาก็อาจที่จะเป็นได้ครับท่านส่วนที่ไม่ล็อกดาวน์อย่างเป็นทางการนั้นเพราะไม่อยากจ่ายเยียวยานั้นก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมทางที่ดีแน่น่าจะถอนไอ้ตัวนี้ออกไปหรือเปล่านั้นเอาผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการโรคระบาดมาดีกว่านะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอาจจะขัดใจสลิมลอดช่องก็อาจเป็นได้ครับท่าน โดยหลังจากที่โจนะครับท่านผู้ชมโจไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั้นได้ออกมาบอกครับท่านล็อกดาวน์นะครับท่านผู้ชมขอให้ล็อกดาวน์นั้นตอนนี้แม้จะไม่มีการล็อกดาวน์นะครับท่านแต่ก็เหมือนกับว่ามีการล็อกดาวน์อ้อมๆแล้วครับท่านโดยหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมหากประชาชนใดนั้นอยู่ในเขต28จังหวัดนะครับท่านรวมถึงกรุงเทพด้วยนั้นที่เป็นพื้นที่สีแดงนั้นโดยตอนนี้เขตที่บ้านผมอยู่นี่แม่มึงก็เป็นสีแดงแล้วครับท่านก็ถ้าเกิดท่านผ่านไปแถวหลายจังหวัดหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคือถ้าเกิดผ่านไปแถวโคราชนั้นท่านอาจที่จะต้องคาราคาซังอย่างชั่วนาตาปีครับท่านเพราะว่าท่านอาจที่จะต้องโดนกักตัว14วันนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นออกมาครับท่านโดยตอนนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนั้นจะให้อำนาจผู้ว่าอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าจะลดหรือว่าเพิ่มอะไรนั้นโดยรัฐบาลมันพยายามจะปัดความรับผิดชอบตามที่ท่านทั้งหลายบอกออกมาหรือเปล่านั้นผมก็จะต้องบอกท่านว่า มันไม่แน่ใจครับท่านจะด่าแม่มันอะไรนั่นก็แล้วแต่ท่านเลยครับท่าน ประยุทธ์โทษคนไทยทำเชื้อลามอีเอชมโอ้โหอัจฉริยะนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับท่านบอกว่าไอ้เบิร์กตูนี่มันอัจฉริยะครับท่านหลังจากที่ผมได้ยินนี้ผมก็เอ๊ะนึกถึงฟอเรสต์กัมขึ้นมาเลยครับท่านโดยอัจฉริยะปัญญาอ่อนหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือเห็นหน้ามาแล้วโอ้ยรู้สึกว่าโทนับต้องเข้ามาเป็นสปอนเซอร์แล้วครับท่านเพราะว่าคันตีนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยยกตนเท่าเชอชิวนะครับท่านระดับมึงนี่แค่เขาฮัดชิวออกมาเป็นแค่น้ำมูกนะมันยังเทียบไม่ติดเลยก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินหรือไม่นั้นก็ไม่อาจจะทราบได้ครับท่านส่วนปารีณาครับท่านสสหีบศพหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลั่นทำอะไรก็ดังแย้มอีก 5-6 ปีอย่างมีแฟนใหม่ โอ้ยไฟมึงไม่มีหรอกหน้าเหมือนอ๋อไม่ใช่อุ้ยตายแล้วท่านประธานมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ท่านประธานถอนคำพูดด้วยหลังจากที่ท่านประธานนั้นฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งยิ้มได้มา นะครับท่านผู้ชมออกมาโต้แทนสวหรือว่าไอ้พวกสวะส้นตีน250ตัวตามที่ท่านทั้งหลายว่ามาหรือเปล่านะว่าเป็นสภาบรสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังน้อยไปครับท่านมีประชาชนบางกลุ่มนั้นตั้งฉายาว่าเป็นสภาเปรถนะครับท่านผู้ชมโดยเปรถนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจจะหมายถึงอะไรที่มันสูงสูงแล้วก็ปากเล็กๆหรือเปล่านั้นก็เป็นที่จับตามองครับท่านส่วนถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมประวิตรในตำนานนั้นผู้ไม่รู้อะไรเลยนั้นวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่รู้อีกแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าข่าวสดส่งเข้ามาอีกแล้วบิ๊กป้อมลั่นกรุงเทพไม่มีบ่อนโว้ยไม่ใช่โว้ยยังไม่มีครับท่านยังตามไม่ฝาดบิ๊กป้อมลั่นกรุงเทพไม่มีบ่อนหลังหมอจุฬาเผยข้อมูลคนติดโควิดในบ่อนเอาเลยเว้ยเบื้อกป้อมลั่นกรุงเทพไม่มีบ่อนโว้ยหอกหักไม่ใช่หลังหมอจุฬาเผยคนติดโควิดในบ่อนย้อนถ้ารู้ให้มาบอกเผยคุมข้ามชายแดนโอ้ยคุมเข้มชายแดนไอ้ปัญหาลักลอบเข้าเมืองครับท่านโอ้ยหอกหักเอ้ย นะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ของผมนั้นเต็มไปด้วยหัวใจที่มันเต้นแบบหลุกลัวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นหน้าไอ้ส้นตีนส้นเบื้อพวกนี้นั้นผมรู้สึกว่าทุเรศสิ้นดีอย่าง เหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนไอ้ตู่ก็ตอบแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือที่ชาวไทยทั้งหลายเรียกว่าไอ้เฮียตู่นั้นก็อย่าไปเรียกแบบนั้นนะครับท่านมันไม่ดีขอเลยว่าอย่าไปเรียกไอ้เฮียทูแบบนี้มันไม่ดีบอกให้ โดยประยุทธ์ครับท่านจะไปเรียกมันบิ๊กเลยนะครับท่านอาจจะเรียกว่าไอ้เบื่อก็ไม่ใช่ตาฝาดอีกแล้วเว้ยโดยประยุทธ์ครับท่านหรือบิ๊กตู่ตามที่มันเขียนไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตอบแล้วปมล็อกดาวน์คุมโควิดแย้มข่าวดีกูจะตายไปไหนไม่ใช่ โอ้ยข่าวดีของมันคืออีก 1-2 เดือนได้วัคซีนล็อตแรกนะครับท่านผู้ชมก็แนะนำประชาชนหลายที่ตอนนี้ฐานะปานกลางและกำลังมุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเต็มรูปแบบนั้นท่านอาจจะได้ไปขอทานไว้นี้ในไม่ช้าหรือไม่นั้นก็อาจจะมีการ distancing อะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกที่ขอทานนั้นอาจจะต้องเว้นระยะห่างถึง2 เมตรหลังจากนี้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมแต่จะคุกรุ่นแค่ไหนนั้นก็โอ้โหทั้งนี้ในส่วนของวัคซีนนั้นอีกประมาณ 1-2 เดือนจะสามารถนำวัคซีนที่สั่งไว้กับประเทศหนึ่งมาได้จำนวน2ล้านโดสเพื่อนำมาใช้ก่อนส่วนอีกประมาณ26ล้านโดสนั้น จะทยอยนำเข้ามาครับท่านเมื่อถามว่าเมื่อไหร่มึงจะตายไม่ใช่แนวโน้มจะล็อกดาวน์หรือไม่ทำไมมันตาไปแบบนี้วะโอ้ยตาไม่ดีแล้วเว้ย ประยุทธ์ครับท่านหลังจากโดนถามแบบนี้นั้นก็กล่าวว่ารอดูอีกที่ถ้าสถานการณ์เพิ่มขึ้น ซึ่งก็ต้องรอดูแนวโน้มนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างทุเรศสิ้นดีตามที่ท่านทั้งหลายบอกออกมาหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่สถานการณ์โควิดวันนี้ยอดติดเชื้อทุบสถิติผู้ป่วย 475 ราย ดับสอสลาพอพานที่ 65 นะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะอ่านสอสลาพอพานนั้นเดี๋ยว YouTube มันจะจับติดอีกนั้นนะครับท่านโดยให้ดูเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแล้วก็แคปหน้าจอไปได้หาก IO 300 เข้ามาฟังนั้นโชว์ภาพนานไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวมันจะติดคำว่าสอสาราแล้วก็พอพานนี่เดี๋ยวอาจจะเดี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง YouTube ผมนั้นก็เป็นที่น่าจับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้ทางร้านอาหารต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมาด่ารัฐบาลเช็ดเลยนะครับท่านผู้ชมแต่จะเช็ดอะไรนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับท่านหลังจากที่มีมาตรการบอกมาว่าในวันนี้วันที่ 4 นี้จะต้องให้ซื้อข้าวกลับไปรับประเดือกรับประแดกหรือว่ากินอะไรรับประทานเสวยอะไรนั้นที่บ้านครับท่านก็ตอนนี้ได้มีคำสั่งออกมาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยถึงปานกลางด่วนกทมประกาศคุมร้านอาหารห้ามนั่งกินระหว่าง 1 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าให้ซื้อกลับอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมซื้อกลับอย่างเดียวไม่ใช่ซื้อกับข้าวนะครับท่านให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดว่ามันไม่ให้ขายข้าวแล้วให้ซื้อกลับได้อย่างเดียวนั้นก็ไม่ได้มีในข่าวครับท่าน วันนี้ก็มีข่าวบ้าๆบอๆคอแตกนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร โดยตอนนี้นั้นเหล่าบรรดาคณะราษฎรนะครับท่านผู้ชมก็ได้โดน อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่าน แกนนำคณะราษฎร เราก็ต้อง search โอเค Google ตามที่พลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นบอกออกมาเมื่อช่วงนาตาปีนะครับท่านไว้เข้า Google นั้นโดยหลานผมมัน 2-3 ขวบมันยังเข้าเป็นเลยโหยหอกหักหมอไม่มีนะครับท่านโดยวันนี้ก็โดนคดีกันละนาวนะครับท่านผู้ชมหมายเรียกหมายเลิกนั้นมากันอย่างชั่วนาตาปีไม้พัสลาวลีฟอร์ทัพเทพแล้วก็อีกต่างๆนานามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านก็ได้เป็นรายงานตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยคดีนี้ยกแผงจากปี 63 นี้มาถึงปี 64 อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีนะครับท่านผู้ชมจะจับอย่างอื่นมองนั้นเราก็จะไม่เห็นโดยตอนนี้มาเลเซียนั้นก็นำเข้ามาเพื่อที่จะเอาวัคซีนนั้นมาฉีดให้ป่าชาวทั้งหลายอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมแต่ประเทศเรานั้นยังไม่มีต้องนั่งอิจฉามาเลเซียและก็ประเทศเราก็ได้สั่งวัคซีนเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านส่วนพอถามไอ้พวกส้นตีนส้นเบือกนี้เรื่องวัคซีนมันก็บอกว่าต้องรอดูก่อนนะครับท่านเหมือนจะให้เขาเป็นหนูทดลองหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจบอกว่ากลัวประชาชนนั้นจะอันตรายนะครับท่านหากที่ วัคซีนนี้ยังไม่ได้ รับการรองรับหรือว่าอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ทั้งหลายผมแนะนำให้ท่านนั้นรีบหายใจไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบด่วนตายในวัยนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านเราต้องไปรอเผาไอ้พวกส้นตีนนี้ก่อนอ๋อไม่มีโอ้ยตายแล้วตายแล้วแต่มันยังไม่ตายนะครับท่านแต่ตายแล้วนั้นเป็นคำอุทานเฉยๆก็ไม่ได้มีในข่าวครับท่านก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยอีเอมันก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดบอกว่าทำอะไรก็ดังแย้มอีก 5-6 ปีอยากมีแฟนใหม่ ไปต่อไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ออกมาจากอีโง่และระเบิดหรือเปล่านั้นก็อย่าไปเรียกเขาแบบนั้นครับท่านและตอนนี้เต้มงคลกิจนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าผีเข้าผีออกหรือว่าอะไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโดยแนวหน้าแจ้งเข้ามาโดย มงคลกิจครับท่านอ้อน ทักษิณกับไทยยกเป็นคนเก่งที่มีประโยชน์กับแผ่นดิน ไม่เหมือนอ๋อไม่ใช่อย่าตาฝาดดีกว่านะครับท่านผู้ชม โดยมงคลกิจครับท่านได้โพสต์ Facebook อีกแล้วระบุว่าแฮชแท็กทักษิณกลับไทยได้แฮชแท็กไอ้ควายประยุทธ์เมื่อไหร่มึงเอาไม่ใช่เคารพกฎหมายไทยก็กลับได้อย่าคิดอะไรมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็แฮชแท็กในสายตาผมท่านเป็นคนเก่งที่มีประโยชน์กับแผ่นดินไทยอดีตผิดพลาดกันได้แฮชแท็กสสพี่เต้007โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยก็ออกมาหาซีนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้นี่มันจะ แต่ก็ยังดูดีกว่าพวกปารีณากับสิจ้าหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับประชาชนไทยที่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับท่านตอนนี้จะไปไหนมาไหนนั้นท่านก็ระวังไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวติดตามอย่างใกล้ชิดว่าสิ่งที่ ที่ท่านเดินทางไปนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวหากที่โดนอะไรวะกักตัวนะครับท่านโอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมสมองกูฝาดรวนไปหมดแล้ววะเนี่ยโดยหลังจากเห็นข่าวประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมบอกว่า ดูแค่ใส่หน้ากากนี้ช่วยกันไม่ได้เลยนั่นก็ทำให้ผมนั้นเกิดอาการคาราคาซังขึ้นมานะครับท่านผู้ชมขึ้นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวและชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านอันนี้ก็จากเดลินิวส่งเข้ามาโดยหลังจากที่ประยุทธ์นั้นได้ออกมาบอกว่าใครมีข้อมูลบ่อนนั้นก็ให้แจ้งไปนะครับท่านหรือว่าจะเขียนจดหมายปนไปก็ได้ครับท่านอันนี้ท่านไม่ได้หูฝาดนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีแอปพลิเคชันไลน์หรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วนั้นอีเมลแต่ไอ้ประยุทธ์นี้นะครับท่านผู้ชมก็บอกให้ส่งตู้ปนมาก็ได้ครับท่านโอ้ยหอกหักเลยหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจ แต่ชูวิทย์ครับท่านแน่ใจแน่ๆแฉคนแห่เล่นบ่อนภาคใต้แล้วก็กทมใบให้ชื่อใบชื่อให้บิ๊กบัสว่าไงนะครับท่านแต่ไม่ได้เกี่ยวกับบิ๊กบัสแต่ว่าใบชื่อให้บิ๊กบัสนะเว้ยเฮ้ยโดยสลิมอย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดอย่ามาจับผิดกันให้มากตอนนี้ชูวิทย์ แฉกระแสโควิดทำบ่อนตะวันออกเงียบครับท่านแต่ภาคใต้แถวด่านนอกสะเดากทมยังเปิดแถมใบชื่อให้เสร็จสับนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยชูวิทย์ครับท่านได้โพสต์ ผ่าน Facebook ระบุว่าบ่อนดื้อตาใสกระแสคนติดโควิดจากบ่อนการพนันแพร่กระจายทำให้บ่อนภาคตะวันออกเงียบสงบแต่พื้นที่ภาคใต้แถวด่านนอกครับท่าน จังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ชม ที่สะเดานั้นยังฝืนเปิดสวนกระจุยเปิดสวนกระแส สายข่าวรายงานสดจีนมาเลข้ามสะพานไม้เข้าประตูซอยที่1ซอยที่1อยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเสียค่าผ่านด่านฝั่งมาเลเซีย200เหรียญส่วนฝั่งไทย200บาทครับท่านก็ไม่ทราบว่า200เหรียญที่ว่านี้เป็น200เหรียญลิงกิตมาเลเซียหรือเปล่านั้นโดยถ้า1ลิงกิตเท่ากับ10บาทนั้นก็ 2,000 บาทครับท่านเล่นได้เล่นไปของมันชอบอดใจไม่ไหวแต่ห่วงโควิดฝั่งมาเลก็ไม่เบาอ๋อแสดงว่าหนักนะครับท่านไม่เบาเนี่ยหนัก ขับรถเดียวเดียวก็ถึงหาดใหญ่ต่อรถไฟถึงหัวลำโพงกรุงเทพแล้ว พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติท่านเป็นคนน่ารักรู้จักท่านมากว่า30ปียังนับถือไม่เสื่อมคลายแต่หากเอาจริงเรื่องบ่อนถามชูวิทย์ได้ยังเหมือนเดิมนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเอาแค่กรุงเทพใต้จมูกยังเปิดอยู่ที่ฝั่งธนบุรีเจ้าเก่ายี่ห้อจ่ามอม้าจุดนะครับท่านผู้ชมจ่ามอม้าลอยฟ้าแค่โชว์เงิน 50,000 บาทก็เข้าได้สบายแล้วครับท่านแต่ถ้าเกิดผมจะไปเข้านั้นคงจะไม่สบายนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีเงิน 50,000 ครับท่านเอาละเว้ยก็ต้องจับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกตอนนี้นั้นก็ได้มีการรวบครับท่านหมออะไรล่ะ หมออะไรแล้วเอ่ยที่โดนรวบไปนั้นหลังจากที่ออกมาต้อนรับไอ้เบือกดูเมื่อเช้านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ครับท่านหมอบุญก็โดนตำรวจลากไปนะครับท่านผู้ชมลากซ้ายลากขวาหรือไม่อย่างไรนั้นหมอบุญก็ออกมาบอกแล้วครับท่านว่าจะไม่ประกันตัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่านโดยจะระยะขัดขืนก็เป็นสิ่งที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินในประเทศนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามาขอประกันสังคมคืนไม่ได้ขอทานแต่พวก ที่มันนั่งเป็นนักรบห้องแอร์อยู่ในไอ้นี้อะไร ทำเนียบนี้ก็โอ้ย ก็เตรียมขอทานกันในไม่ช้าครับท่านอาจจะได้ จับสัมปทานนะครับท่านผู้ชมสะพานลอยที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามอีกทีว่าประเทศไทยนั้นจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือผมต้องจบการแถลงข่าวไปก่อนแล้วครับท่านขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครหรือไม่นั้นก็ไม่ใช่นะครับท่านเดี๋ยวมันจะโทรมาด่าผมอีกไอ้พวกสถานีวิทยุทั้งหลายนั้นถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้สักหน่อยก็จะดีมากเลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน